กลุ่มธุรกิจนายทุนจีนสีเทานะคะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คุณชูวิทย์ออกมาแฉและคุณสันธนะประยูรรัตน์เกี่ยวอะไรด้วยทำไมถึงมีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ Let's Talk วันนี้จะค่อยๆไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Talk นะคะปมประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ก็คือกรณีนายทุนชาวจีนที่เข้ามาทำธุรกิจสถานบันเทิงผิดกฎหมายในบ้านเรานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีการปะทะคารมกันเกือบจะต่อยกันแล้วที่สน.ทองหล่อนะคะนั่นก็คือคุณสันธนะประยูรรัตน์แล้วก็คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้และแต่ละคนมีความเกี่ยวข้องกันยังไงค่ะวันนี้ต้องไล่เลียงให้ฟังนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนจุดเริ่มต้นของมันก็คือว่าตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปตรวจค้นผับแห่งหนึ่งแล้วก็พบว่าผับแห่งนั้นเนี่ยทำผิดกฎหมายนายทุนเป็นนักธุรกิจชาวจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราแบบผิดกฎหมายทางการจีนเองก็สนับสนุนให้ตำรวจเนี่ยขยายผลแล้วก็จับกลุ่มแล้วเราก็ไปตรวจพบว่ามีการทำเป็นเครือข่ายคือมีกลุ่มนายทุนที่เป็นชาวจีนเข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราจริงๆนะคะอันนี้คือประเด็นข่าวที่เป็นสารตั้งต้นทีนี้ถัดไปก็คือคุณชูวิทย์ค่ะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาเปิดหน้าแฉเลยว่ามันมีกลุ่มนักธุรกิจชาวจีนที่เข้ามาตั้งสถานบันเทิงในบ้านเรา มีการทำธุรกิจในลักษณะที่เรียกว่าผับศูนย์เหรียญ คือเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมาย โดยที่มีนักการเมืองเนี่ยเป็น backup อยู่ข้างหลังนะคะ คุณชูวิทย์เดินหน้าแฉไปก็เป็นข่าว บุกเข้าไปตรวจค้นผับนั้นผับนี้ ซึ่งเราก็เห็นกันในหน้าสื่อนะคะ หลังจากนั้นเริ่มมีชื่อของคุณสันธนะออกมา เพราะว่าคุณสันธนะเนี่ยได้ออกมาในพื้นที่สื่อ คือมาให้ข่าวในลักษณะประมาณว่าคุณชูวิทย์เนี่ยแฉมั่วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวของคุณสันธนะเนี่ยก็รู้จักกับนักธุรกิจชาวจีนบางคนนะ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเคยฝากให้คุณสันธนะเนี่ยดูแลนักธุรกิจชาวจีนเหล่านี้ด้วย แต่ไม่ได้บอกว่าร้อยเอกธรรมนัสเกี่ยวข้องยังไงกับนักธุรกิจชาวจีนนะคะ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับร้อยเอกธรรมนัส มันก็เลยเริ่มมีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ ซึ่งตัวคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้ไปแตะต้องนะคะ ไม่ได้พูดถึงคุณสันธนะ ไม่ได้พูดถึงร้อยเอกธรรมนัส แล้วหลังจากนั้นค่ะ คุณสันธนะ ก็บุกไปที่โรงแรมคุณชูวิทย์ค่ะ ไปถ่ายคลิปแชร์ว่าโอ้ที่โรงแรมแห่งนี้นะมีการมั่วสุมผิดกฎหมายนู่นนั่นนี่ คุณชูวิทย์ก็ขึ้นเลยค่ะ ประมาณว่าเฮ้ยฉันไม่เคยเอ่ยชื่อคุณเลยนะ แล้วคุณเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ด้วย แล้วที่ผ่านมาฉันไม่เคยพูดชื่อของร้อยเอกธรรมนัสนะ มีแต่คุณสันธนะนั่นแหละที่เป็นคนพูดว่าอ๋อร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยฝากให้ดูแลกลุ่มนักธุรกิจชาวจีน ก็เลยเริ่มเดือดขึ้นมานิดๆแล้ว จนกระทั่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะคุณชูวิทย์เนี่ยไปที่สน.ทองหล่อนะ คือไปหาบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เอาข้อมูลเพิ่มเติมไปมอบให้บิ๊กโจ๊ก เป็นข้อมูลของนักธุรกิจชาวจีนที่ทำผิดกฎหมาย แล้วพอดีเลยค่ะ คุณสันธนะก็ไปที่สน.ทองหล่อ แล้วก็ไปเจอกัน เผชิญหน้ากันค่ะ คือภาพที่ออกมาเนี่ยคุณชูวิทย์คือแบบถอดเนคไทแล้วอะพร้อมปะทะแล้วเจ้าตัวยอมรับด้วยว่ามีอารมณ์จริงๆนะคะ บางช่วงบางตอนคุณชูวิทย์เนี่ยยืนให้สัมภาษณ์อยู่ข้างหน้าสน.ทองหล่อแล้วคุณสันทนะเนี่ยยังอยู่ข้างบนสน.นะคะ คุณชูวิทย์เนี่ยยืนให้สัมภาษณ์นักข่าวจี้ไปที่ตัวละครสำคัญเลยว่าที่คุณชูวิทย์ให้ข่าวว่าอีก 2-3 อาทิตย์เนี่ยจะมีนักการเมืองถูกออกหมายจับเนี่ยเป็นใครแล้วใหญ่ระดับไหน คุณชูวิทย์กำลังจะพูดเลยค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้น แต่คุณสันทนะเนี่ยเดินลงมาก่อน ตอนนี้เราก็เลยยังไม่รู้ว่านักการเมืองคนนั้นเนี่ยเป็นใคร อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ จะรู้แล้ว ซึ่งย้ำนะคะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่านักการเมืองที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นใคร รู้แค่ว่าตัวละครของเรื่องนี้เนี่ยมีคุณชูวิทย์ มีคุณสันทนะ แล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่ามีการพูดถึงชื่อของร้อยเอกธรรมนัสนะคะ แล้วฝากฝั่งของร้อยเอกธรรมนัสเอง อันนี้ก็ต้องแฟร์กับร้อยเอกธรรมนัสเพราะว่ายังถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยล่าสุดก็คือมีการอัดคลิปส่งให้นักข่าว คือยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีน อาจจะรู้จักกันในนามส่วนตัวเป็นเพื่อนกัน แต่ไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเด็นเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้แหละ คือตัวละครของเรื่องนี้ คุณชูวิทย์ คุณสันทนะ แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยมันเป็นเพราะแบบนี้แหละค่ะ ส่วนกลุ่มธุรกิจชาวจีน กลุ่มทุนจีนสีเทา สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ตำรวจจะสามารถสาวไปถึงตัวการของเรื่องนี้ได้มากน้อยขนาดไหนก็คงต้องรอติดตามนะคะ ท่านผู้ชมคิดว่ากลุ่มทุนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราเนี่ย ถ้าไม่มี backup จากนักการเมืองเนี่ยเป็นไปได้ไหม ลองพิมพ์กันเข้ามานะคะ อยากรู้เหมือนกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Let's Talk EP นี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ